ครับวันนี้มาหา ใส่กบ เรือขางป้าอ้อย หลังหนึ่ง จะป้องป้องนี่ป้องนำไรไหม ใส่เบ็ดใส่ห้างอะไร สีบ่พ่อใส่ กินเนี่ยพี่น้องเลยสุดยอดเลย โอ้ปลามันจะไหลดิ ไม่ต้องมีพิธีมากมาย จับบ้างจับบ้างไปเลย เหลือสี่หลังสุดท้าย ไม่รู้ว่าจะได้ใส่หรือเปล่า เดินไปตรงนู้นน้ำมันแห้ง ตรงนี้น้ำก็จะแห้งแล้วมั้ง พอได้ใส่อยู่พี่น้อง มันเหลือน้ำตรงนี้เอาเจาะไอ้แจะอยู่ แหวกดู หวังว่า จะมีกบนะ เนี่ยฝั่งอีกหลังหนึ่งดีกว่า น้ำค่อนๆอย่างนี้มันมีลุ้น ฝั่งนี้น้ำเยอะ ท่วมไหนา ฝั่งนี้ดิเนี่ยเนี่ย มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น ได้ไม่ได้ก็ ไม่ว่ากันนะ โอ้มาหากินเนาะ แล้วแต่เจ้าที่ทางก็จะให้ละทีนี้ ได้สองหลัง ใส่ติดติดกันเลย ฝั่งนี้น้ำเยอะอยู่นะ ใส่เล็บพี่น้องเอ้ย เสร็จเรียบร้อย กี่หลังไม่รู้ไม่ได้นับด้วย พรุ่งนี้จะครบเลยสิบยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบน่าจะสามสิบสี่หลังนะ ถ้าจำไม่ผิด ไม่รู้ เวลาตอนกู้ เหลือแค่ไหนก็แค่นั้นแหละ ทงนายามแรง โอ้โหใส่แบบ ไกลมากเลย ประมาณว่า มัน เขาไม่ได้เกี่ยวข้าว ข้าวมันอย่างเงี้ยแล้วน้ำมันก็ ส่วนใหญ่น้ำจะเยอะนะ เต็มไหนาเลย กลางไหนาเนี่ยปลาสวบอยู่ น่าจะเป็นปลาขอน้อย ไม่รู้ว่าเย็นนี้จะมายามหรือเปล่าถ้าไม่มาก็พรุ่งนี้เช้ากู้ทีเดียว เดี๋ยวค่อยว่ากัน ถึงหมายแล้วพี่น้อง วันนี้ อากาศดีฮะ ลมแรงมากเลย ดูต้นไม้เลย ต้นข้าว โอ้ บอกถึงฤดูหนาว กำลังจะคืบคลานเข้ามา เดี๋ยวเราไปยามอีกนิด ลืมเอาถุงกระเทียวมา พอดีวิ่งผ่านบ่อขยะ โชคดีนะยังมีถุงปุ๋ย ไม่ใช่ถุงปุ๋ยถุงข้าว โชคดีไป ไม่ได้วิ่งย้อนกลับบ้านไปอีก ไปเดี๋ยวไปยามกันหมานไหม ไม่มีกบเลย ไม่ได้สักตัวเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าจะไม่หมานแล้ว เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ยามไป สี่หลัง ไม่ถูกสักตัว โอ้ย น้ำแห้งแล้วเนี่ย นี่ก็ไม่มี พลาดแล้วเราพลาดแล้ว พลาดอย่างแรง สงสัยแถวนี้ไม่มีกบแล้ว เป็นดินทรายเลยใช่ไหม เขาเรียกว่านาดินทรายเหรอ งงมากเลยตอนนี้ ไม่ได้กบสักตัว นี่ก็ไม่ได้ ไล่นี้ ธงนี้ ไม่มีสักตัวจริงเลยเนี่ย อุ้ย มีตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ ไข่แตกแล้ว แต่มันตัวหนึ่ง กบน้อยด้วย โอ้ยเหยื่อทิ้งเลย ไม่ได้เอาถุงมา ถือไปงี้ก่อน แปลกมากเลยเนี่ย มันมีมันไม่เข้าหรือมันไม่มี เนี่ย ไม่ถูกสักตัวเลย น่าจะมันเหมือนมันน่ามีกบอยู่นะ สงสัยมันหนาวแล้วมันไม่เข้าหรือเปล่า อุ๊ย พี่น้อง สองตัว เนี่ยมันก็มีอยู่ นึกว่าจะแห้วแล้ว เนี่ยสองตัวเอ้ยไม่ใช่สองสิสาม สามตัวเลยเนี่ย โอ้ย ไม่แห้วแล้วเว้ย แม่กินแห้วมาหลายหลัง รอบนี้ สามเลย ใครแน่ใครแน่ เอาไงดี ให้มันอยู่อย่างนี้ก่อน เก็บก่อนดีกว่า อ่า ตัวไม่ใหญ่ สองตัวปน บอเห็นบอ เรามาลุ้นหลังนี้ก่อน จะถือไหม จะแห้วแล้วมันจะถือ ไหน ทำไมมันนิ่งๆวะ อุ้ยถือพี่น้องถือ อุ้ย ตัวนี้เบิ่มเลย ปาด ออกเหลืองๆพี่น้อง พุ่นน่ะ พุ่นน่ะมันแนมหน้าน่ะ โอ้ มาอีกแล้วพี่น้อง ไปอย่าโดดอย่าโดด เดี๋ยวมันล้ม ไว้ มาอีกแล้วอุ้ยตัวเริ่มเลย ใหญ่สุด พุ่นน่ะ ปกเอฟ ตัวตัวนี้สวยมากเลย อ้วนตุ๊บ ดูดิ อยู่ในป่าเข้าเลย พี่น้อง ถือไหม โอ้ย ไม่ถือเนาะเงียบปิด แห้วโอ้ยกบมันอยู่ไปอยู่ในป่าอ้อยหมดแล้ว ในทุ่งนา ใส่ในทุ่งนากี่หลังห้าหลังละไม่ถูกสักตัว โอ้ ไปพี่น้องอีกไม้นึงละอันนี้ก็ป่าอ้อยเหมือนกัน จะมีตัวไหม อุ้ย มีพี่น้อง ได้กบน้อยมาตัวหนึ่ง โอ้เดินยาก มันเป็นดินตม โอ้ย ตายหา ล้าขาเลยนะ เออ ปลาซิวมันแล่นเนี่ย กบมันต้องมาหากินปลาซิวตรงนี้แหละ อ้าวพี่น้อง ไม่ใช่กบแล้วเนี่ย ผมได้ปลาช่อนมาสองตัว ไอ้ยะ อะไรกันเนี่ย ป้า อุ้ย อุ้ยทั้งปลาหลดทั้งปลาเข็งน้อย ทั้งปลาอีเดือด เปลี่ยนรสชาติรสชาติอยู่เนี่ย โอ้ยพี่น้อง นี่ก็ได้กบน้อยมาตัวหนึ่ง มีกบอยู่นะแต่มันตัวน้อย เนาะ หลังนี้เป็นยังไง หลังนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีแต่ปูน้อย เออเอาปูไปใส่เบ็ดดีไหมเนี่ย ไปต่อไปต่อพี่น้อง หลังนี้สงสัยไม่โดน ไม่โดนใจ เราก็หวังว่ากบมันจะอยู่ในป่าอ้อย พลาดแล้ว นี่หลังนี้อยู่นี่ เห็นไหม อุ้ย โอ้มีตัวอยู่พี่น้องมีตัวอยู่ พอเทาๆ ก็ไม่ถือกับว่าเล็ก มาดูหลังนี้สิ จะถึกไหม โอ้หลังนี้ก็โตหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวดูหลังนี้สิ หลังนี้ น่าจะเงียบๆว่ะ ไม่โดน ไม่มีตัวเลย แต่กบแถวนี้มันตัวน้อยอ่ะ เนาะ ตัวไม่ใหญ่เหมือน ทางป่าอนุรักษ์ ทางไอ้ ป่าอนุรักษ์บ้าน เอ้าหายไปไหนวะ บ้านอ่างศิลา แถวนั้นน่ะตัวตรงอยู่ ตัวตรงๆตัวเทาๆแล้วก็ใหญ่ แต่กบอยู่แถวนาทรายเนี่ย ไม่ใช่นาทรายคลองทราย มีแต่ตัวน้อยๆเนี่ย แล้วก็ห่างด้วยเนี่ย นี่ ไม่ถูก หาน้ำล้างก่อน โอ้โห ปลาขอยครับพี่น้อง ตกลงมาใส่กบหรือมาใส่ปลาคอเนี่ย ถือแต่ปลาคอ เนี่ย มันมีขุยหนูอยู่นี่ เนี่ยถ้ามาใส่ในทางหนูนี่ เนี่ย โอ้ยเสียดายอะ มีหนูด้วยอะ ขุยใหญ่ด้วย จริงๆด้วย กบมีแต่อยู่ในป่าอ้อยแถวๆริมถนน พอออกจากริมถนนมานี่ เรียบร้อยแห้วทุกหลัง โอ้ยสงสัยจะได้แค่ฝน ไปลุยต่อทุกคน หมายนี้จะเป็นยังไง หลังแรกก็เหี่ยวซะแล้ว เหยื่อก็ บอกเลยทุกคนกินนี่ ผมล้าง เมื่อวานในป่าในกินยังไม่ออกเลยนะ โคตรแรง อ่า ได้มาหนึ่งแต้มครับพี่น้อง นึกว่าจะเหี่ยว แต่กบแถวนี้ตัวเล็กจริงนะ ตัวเขาลอกแค่แหละ โอ้ถือแต่ปลาเข็งน้อย นี่ไง สรุปเราได้ตัวเดียวเอง หมายนี้ หมายนี้ ได้มาโตหนึ่ง ที่จริงได้สองตัวแหละ เมื่อกี้มัน เผลอ กระโดดออก เนาะ กบวันนี้ อีเงียบเราหายแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า สิบ อันนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าครบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อันนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า นี่ครับผลงาน อ่ะเนี่ย หนึ่ง สอง
ยังพอนะ
สาม สี่ ห้าหก
แล้วพอที่ห้านาทีเหรอ
เจ็ด แปด เก้า วู้ใหญ่สุด สิบ
เดี๋ยวพอจี จะเอาแม่จับมาเห็นอย่างนั้นน่ะ แม่มันน่ะ
สิบตัว
เอาให้ เอาให้แม่มัน
ปลาช่อน ปลาคออีก สี่ตัว
อุ้ยปัว
ฮะ
แต่แม่ไม่อยากก็จะปัว
เอ้ามันบ่กัดดอกมันตัวน้อย
มันหนีบอะไรอ่ะ
มันหนีบได้บ่
เออ เบีย
มันบี
บางทีมัน มันดูแลน้องอ่ะ
อืมมันดูแลน้อง
แล้วแม่มันอยู่ไหน
อีกระปูเนี่ยนะดูแลน้อง
แม่ปูมันหายไปไหน
แม่ปูอยู่ในน้ำ
อุ้ย แล้วพอทำไมมาจับมา
โอ้ยมันอยู่ในน้ำจับมันจังได
ก็รู้มันเป็นห่วง ห่วงปู
ลูกมันเป็นห่วงห่วงปู อ่ะพอแล้ว สรุปได้สิบโต โอ้ย
สิบโตเลย